โยสวัสดีครับทุกคนโยผมอีกแล้วนะครับ DomKunGZ นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปล่าสมบัติกันนะครับในวันนี้ผมเตรียมแผนที่สมบัติมาทั้งหมด 20 ใบนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปซ่อมแผนที่กันก่อนนะครับที่เกาะ Forsaken Shore เนาะโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่เกาะอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการซ่อมแผนที่กันก่อนเนาะ ให้คุณผู้ชมเดินตามมาทางนี้นะครับ ที่ซ่อมแผนที่จะอยู่ตรง ในถ้ำหัวกะโหลกนะครับ ก็จะมี NPC อันนี้อยู่นะ ซ่อมให้เรานะครับ นี่ครับคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้นะ อย่าล่วงลงไปนะครับเดินมาทางนี้ ปึ๊บ นี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นหัวกะโหลกเนาะเป็นถ้ำ แล้วตรงนี้ก็มีเบ็ดด้วยเนาะเดี๋ยวผมขอซื้อเก็บไว้แล้วกันเนาะ มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากแล้วครับ เบ็ดที่ผมใช้ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ โอเคนี่เราจะมาซ่อมแผนที่กันเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมซ่อมแผนที่ทุกอันเสร็จกันนะครับผม แล้วก็มาเจอกันอีกทีเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ซ่อมแผนที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมมีแผนที่ที่ซ่อมแล้วอยู่20อันนะครับผมแล้วก็เราก็จะไปตามหา สมบัติกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาGPS ออกมาก่อนครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวดูแผนที่ไปด้วยเลยเนาะตั้ง20อันเลยเหรอวะโอ้ ก็จะหาครบไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม ไม่ต้องรอนานนะครับเดี๋ยวผมตัดคลิปให้ดูเลยเนาะ แล้วก็ดูว่าเราจะได้อะไรกันมั่งนะครับ ก่อนนี้แน่นอนล่ะโอเคเจอแล้วครับอันแรกนำลงไปเปิดกันเลย ถือเบ็ดไว้ไม่รู้เพิ่มโชคหรือเปล่านะครับ Ancient Thread ต่ออ๋อมันเป็นของทำเบ็ดนะครับโอเค กากนะครับทุกคนไปกันต่อ นี่ไง ก่อนนี้มี2อันนะครับ ไปเปิดเลยอันที่2โอ้เหมือนเดิมเลยว่ะ Ancient Thread นะครับ ก่อนเริ่มต้นเลย เปิดเลยอันที่3นะครับ ได้โกคอยว่ะ ซ้ำนะครับทุกคน อันนี้เป็นทุ่นลอยน้ำนะครับเวลาเราตกปลาเนาะ ผมมีอยู่แล้วนะ ตอนนี้ก็ไม่มีนะครับเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะใช้วิธีหาแบบว่า วนไปรอบเกาะนะครับนี่เห็นไหม เราเจอเกาะไหนเราก็ วนไปดูเลยนะครับไม่ต้องดู GPS เนาะ โกคอยอีกแล้วว่ะ ช้าช้าช้า เอาอันนี้มา เอาเจตสกีมาดีกว่าครับโอเค นี่นะ อันที่เท่าไหร่วะ อันนี้ที่5เนาะ เมื่อกี้4นะครับ โอเค อันที่5ปึ๊บ เปิด Tempest Totem อ่ะทุกคน อ๋อ โทเทมพายุนะครับ เอาไว้เรียกฝนนั่นเองนะ ก็กากนะครับ อันละ 2,000 นึง อันที่6แล้วเนาะ อันที่6นะครับ Aurora Totem เว้ยทุกคน เฮ้ย อันนี้ดีครับ อันนี้ดี อันนี้อันละ 500,000 นะครับ เดี๋ยวผมไปดูนะ Aurora Totem นี่นะครับ แต่ผมยังไม่ใช้ตอนนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวรอใช้ให้มันคุ้มๆนะครับ เอาไปเรียก อีเวนต์ออโรรานั่นเอง โอเคครับ ไปกันต่อนะ อันแน่ คิดว่าเนียนเหรอครับ โอ้ อยู่ลึกซะด้วยนะครับ นี่ตรงนี้นะ อันนี้น่าจะอันที่7แล้วนะครับ โอเค ปั๊บ Compass Bobber เหรอ อันนี้ผมยังไม่มีนะครับ เป็นเหยื่อเนาะ อันนี้ก็อันที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ลืม น่าจะอันที่7นะครับ อันที่7เนาะ ไม่เดี๋ยวอันนี้ที่8ดิ เอ๊ะ อะไรคือ ฟิโลนาเล่ อะไรคือฟิโลนาเล่ แป๊บนึงนะครับ เฮ้ย มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อ มันคือบิงโกนะครับ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ เขาบอกว่า your number 8 5 3 4 นะครับ อ๋อ เหมือนเป็นบิงโกเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ โอเคครับ อ่านต่อเนาะ โอเค ผมเจอแล้วนะครับ นี่ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้อยู่ลึกซะด้วยฮะ ไม่เป็นไร ผมมีชุดดำน้ำสักพันนะครับ อันที่8 เอ้ย อันนี้มี Meteor Totem นะครับ ดีนะ ใช้ได้ครับ เอาไว้เรียกอุกกาบาต รู้สึกจะอันละ 50,000 มั้ง โอเคครับผมไปกันต่อ ตอนนี้ไม่มีนะครับ Terrapin Island เนาะ โอเค ก่อนนี้มีนะครับ ผมเห็นละ อันที่8ป่ะ จัดไปทุกคน Suffer Worm ก็พอได้นะครับ เดี๋ยวนี้มัน ปลาแบบหายากหลายๆตัวเขาชอบอะเนาะ น่าจะเหลือ sunstone กับ อันนี้ครับ รูปปั้นนะเนาะ ผมเจอละไออันที่9นะครับ 9 Berry Bobber อันนี้ผมอยากได้เว้ยทุกคน ของดีนะครับ โอเคโดดมาดูกัน ปึ๊บ Tempest Totem อีกแล้ว อันนี้กากนะครับ ช่างมันเนาะ ตอนนี้มีไหมเอ่ย โอเค อันนี้อันที่12กับอีกอันหนึ่งอยู่ข้างบนเลยนะครับ อันที่12นะครับผม ปึ๊บ Magic Test ว่ะ ไม่ได้ไออันนี้เลยครับ Sunken Rod นะ อู้ Meteor Stone Bobber นะครับ ระดับสีแดงเลยเหรอ น่าจะแรปะอันนี้ ที่13นะครับ โอเค ผมอยากได้ Sunken Rod อ่ะ เมื่อก่อนมันโอกาส1ใน200นะครับ แต่ตอนนี้มันปรับใหม่เนาะ มันเหลือแค่1ใน50มั้ง ก็ถือว่าง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็ยังยากอยู่ดีอะ เฮ้ย อันนี้มันอยู่ใต้น้ำตรงนี้เลยเหรอ ไป ปั๊บ Quality Bed Case กากเหมือนกันนะเนี่ย เปิดทิ้งเลย ไม่ได้อะไรดีๆนะครับ ไปต่อไป เหลือกี่อันเอ่ย Treasure Map เรา 1 2 3 4 นะครับ 5 นะครับผม โอเค โอเค ครบนะครับ ก็น่าจะ 20 อันเนาะ บวกลบไม่เกิน 1 มั้ง ช่างมันเถิดนะครับ แต่น่าจะ 20 อันบวกๆแล้วครับ ก่อนนี้หมดแล้วเนาะ โอเค ทีนี้ต้องดู GPS แล้วล่ะครับ เพราะผม ไอ้นี่เช็คไปหมดแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้บัฟโชคผมจะหมดว่ะทุกคน ผมไม่รู้ว่าโชคมันเกี่ยวหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าเกี่ยวแหละ มันเปิดกล่องมันก็ต้องใช้ดวงละมั้ง เดี๋ยวผมจะไปซื้อโชคเพิ่มโชคอีก10 นาทีนะครับ ที่อันนี้เนาะเกาะ Sunstone ก่อน อ้าว มีสมบัติอยู่ตรงนี้ด้วย อยู่ข้างบนนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยลงมานะครับ ผมไปซื้อดวงแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ให้คุณผู้ชมเดินมาข้างบนนี้นะครับ จะมีพ่อมดอยู่ เมอร์ลินนะครับ เขาจะขายโชคกับไอ้ relic นะครับผม เดี๋ยวผมจะซื้อโชคไป10 นาทีเนาะ โอเคครับผม เพิ่มมาอีก 10 นาทีไปเดี๋ยวเราไปหาสมบัติกันต่อ ชึบ โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็นอันที่ 16 นะครับ คิดว่านะ ถือเบ็ดไว้ เปิด ปึ๊บ Sunken Rod ทุกคน ผมได้เลยเว้ย <laughs> ผมได้ Sunken Rod แล้ว นี่นะครับ นี่ Sunken Rod เว้ยทุกคน อันที่ 16 นะครับ โอ้โห ดวงโคตรดี ความสามารถมันคือรัว 30% นะครับ แล้วก็โชคบวก 150% control 0.15 นะครับ โอ้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ Resilience 15% กับ max กิโล 5,000 นะครับ ความสามารถของเบ็ดคันนี้คือ ทุกๆการจับปลาเหรอครับ 10 ตัวนะ จะมีโอกาส 25% ที่จะ ได้ Treasure Map นะครับ เอ้ย ก็โอเคนะครับ เรา หา Treasure Map เราหาแผนที่มาเพื่อมาหาเบ็ดคันนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เอาเบ็ดคันนี้ไปหาแผนที่อีกเว้ยทุกคน <laughs> ดู logic มันดิ คิดว่าไงอ่ะ นี่เหยื่อที่ผมได้มานะ จะเป็น compass นะครับ เบลลี่ แล้วก็ Meteor Stone อันนี้น่าจะเท่มั้ง ระดับสีแดงเลยเว้ยทุกคน ผมใช้นี่เนาะ เป็นก้อนๆอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ประมาณก็น่ารักนะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมลองตกดูก่อนเนาะ ผมอยากได้มากเลยเว้ยทุกคน อันเนี้ยเพิ่งจะมาได้เนาะ อ่ะ ลองดู ปุ๊บ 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 โอเคครับ เอ้ย หลอดใหญ่นะครับ ใช้ได้นะ หลอดตกปลาใหญ่อยู่นะครับ เอ้า ได้ปลาตัวใหม่ด้วยเว้ย ปลาอะไร ปลานกแก้วอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้เฉย โอเค ใช้ได้ครับ ใช้ได้ Resilience 15% ตกปลานิ่งอยู่นะครับ เฮ้ย ได้เลยเว้ย โอเคครับ เราหาสมบัติกันไป แค่ 16 อันมั้ง ก็ได้แล้วนะครับ ถือว่าดวงดีนะ เมื่อก่อนมัน 1 ใน 200 เนาะ อันนี้เหลือ 1 ใน 50 ก็ใช้ได้ครับ ก่อนนี้หรือเปล่า ก่อนนี้จริงนะครับ นะ อันนี้ที่ 17 เนาะ ลุกดิ โอ้ย แหลกแหลก แหลกนะครับ ก่อนแรกมันแหลกนะ มันโหลดอีเวนต์มั้ง โอ้ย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  ไป เปิดต่อ 17 นะครับ ซ้ำนะครับ ได้ compass นะ อยู่ใต้น้ำตรงนี้นี่เอง โอเค อันที่ 18 ไว้ทุกคน ผมอยากได้ Aurora Totem มากสุดนะครับ เพราะว่ามัน เปิดอีเวนต์ได้ดีเลยเนาะ โอเค ถือเบ็ดไว้ เปิดออกมา เวียดอัลเก้นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ปลาที่ผมตกได้ เอ้าเรืออย่าคว่ำดิ ไม่ใช่เรือเจ็ตสกีนะครับโอเคเหลืออีก2อันนะครับทุกคนจะครบไปละ ตรงนี้จริงด้วยนะครับ นี่ผมเคยมาแล้วเนาะ โอเคขึ้นได้พอดี เปิดไปครับ Ancient Trade อีกแล้วอ่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร อันสุดท้ายครับทุกคน อึดใจเดียว รูปปั้นนี้อ๋ออยู่ข้างบนโอ้ผมไม่ได้ดูเว้ย ผมดูแต่ใต้น้ำ โอเคครับอันสุดท้ายนะเอ้ยโอเค ขอ Aurora Totem จัดไป Tempest Totem โทเทมเหมือนกัน โอเค จะได้ครับทุกคนผมประกอบการวันนี้ ได้เบ็ดมาเนาะเบ็ดใหม่ที่ผมอยากได้กับนี่ Aurora Totem นะครับเก็บไว้เก็บไว้ผมไม่กล้าถือนะครับเดี๋ยวเผื่อกดใช้นะมันอันละ500,000อะโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็คอยติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะสำหรับวันนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ